เราจะทำแกงกะหรี่ไก่ทอดกับกุ้งทอดนะ เราหมักไก่ไว้แล้วก็หมักกุ้งแล้วนี่เครื่องแกงกะหรี่นะ เราไปให้เจ้าของสูตรตำรับผสมมาให้เองเลยนะ แล้วแต่เราทำไม่เหมือนใครนะแกงกะหรี่ของเราจะใส่ เพิกถั่วสารพัดอย่างแล้วก็นี่ มีมัน ฝรั่งนะแล้วก็มีแครอทแล้วก็มีถั่วแล้วก็มีเอ็กข้าวโพดแอ้ แล้วก็มีถั่วแขก เดี๋ยวเรามาทอดกันก่อนเลยอันดับแรก ปกติเขาจะทำเป็นกุ้งเทมปุระนะ แต่เราไม่ละนะ เราเป็นกุ้งทอดธรรมดาเลยนะ ไม่เทมปุรงปุระเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยเอา แป้งราดทีหลัง ให้เป็นเหมือนกุ้งเทมปุระ ที่มีแป้งเกาะเยอะๆ เราไม่ได้ดัดหลังให้มันตรงนะ แต่เราผ่าหลัง เพราะความขยันของเรา เราทำให้ดัดหลังตรงๆ เราต้องผ่าตรงท้องมันนะกรีดตรงท้องมัน มันก็จะได้เป็นกุ้งแบบกุ้งเทมปุระ ใส่แป้งลงไป แป้งฝอยแป้งฝอยอะไร แล้วก็ปล่อยเขาไปเลย ปล่อยให้เขา ทอดของเขาไปจนเหลืองเราค่อยมากลับ